สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาซักรองเท้านะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ใส่ครับไปทำข่าวที่กรุงเทพนะครับ ก็จะไปทำข่าวแตงโมนะครับผม แล้วก็มีซักผ้าอยู่นะครับมีซักผ้าอยู่ นะครับไม่รอช้านะครับ ซักเลยดีกว่า FC นี่นะครับ เราก็เอานี้ออกก่อนสางเท้าครับ นี่ อันนี้ก็ซื้อไว้นานแล้วนะครับ ซื้อไว้นานแล้ว แต่ว่าวันนั้นที่ไปทำข่าวไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่นาน ก็เลยไม่คิดว่าจะเอาของอะไรไปเยอะ นะครับผม รองเท้าถ้าเป็นสีเข้มๆอ่ะมันจะเปื้อนยากหน่อย ถ้าเป็นสีขาวก็ รักษาหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใส่ตลอดหรือเปล่า เพราะว่า หน้าฝนครับ หน้าฝน นะจุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครถามหานะครับ แมงทับพลูนะครับ ก็กลับไปแล้วนะครับ กับพี่สุภาพนะครับ ผมกลับไปแล้วเมื่อเช้า แต่ผมนะครับกับเอ็มเดอร์จะกลับช่วงเย็นนะครับ ผม ก็ทำอะไรยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวช่วง ตอนเย็นน่ะนัดเจ้าของที่ดินนะครับ เขียนทำมันใบสัญญาซื้อขายกัน เพราะว่าเจ้าของดินเขาว่างตอนเย็น ก็เลยมีธุระนะ FC วันนี้ก็ แดดร้อนนะ แดดแบบเหมือนรู้ว่าให้โอกาสเราซักผ้า กับซักรองเท้านะครับ ถ้าแดดไม่ออกแสดงว่า ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะ งานซัก นะครับ ซักผ้าแล้วฝนตกเนี่ยมันจะชื้นนะ FC นอกจากจะเอาไปปั่นแบบปั่นแห้งจริงอะ ไอ้ขอบยางเป็นสีขาวครับมันก็เลยแบบ เวลาที่เราไปเปื้อนมาแล้วไม่ค่อยได้ซักมันจะซักยาก อันนี้ถ้าเกิดว่ามัน ซักแล้วคราบยังไม่ออกนะคือเราต้องซักบ่อยๆอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะเพราะว่าคราบมันต้อง ค่อยๆซักนะครับ เห็นไหมเริ่มขาวแล้ว ข้างในมันซักไม่ยากนะ แต่ข้างนอกนี่แหละ นะครับ ซักรองเท้า
กินกันดิ
ฮะแดดมาไงซักดิ ถ้าไม่มีแดดซักไม่ได้
อ่ะ
ยางอะไรวะเนี่ย
รถเครื่องที่เอามาเมื่อกี้เอาไปไหน
เก็บไปแล้ว
เนี่ย โอ้โห ตัดรองเท้า
ขายหรือเปล่าเทน่าที่บ้าน ขายเปล่าล่ะ
นะ
ที่บอกขายเทน่า
โอ้ต้องไปคุยกันทางคนเอง
เอาเหรอเอา
อืม
ก็ไม่จะบอกผมมา อันนี้ไม่ได้ซักนานเลยเนี่ยกี่เดือนเนี่ย2 เดือนน่ะอยู่ในห้องอ่ะ
เนี่ย
ใส่เปื้อนแล้วไม่ได้ซักอ่ะ เนี่ยเหยียบลูกรังมา
อ่ะ เดินรอบบ้านเลยกู ว่าจะอยู่เหมือนกัน
นี่ครับ FC มันจะต่างกันนะฮะอันนี้จะขาวแล้วอันนี้ยังไม่ขาว คู่นี้ไม่ค่อยเปื้อนนะคู่นี้เปื้อนฝุ่นนิดหน่อย นะครับไอ้คู่นี้มันก็จะ ลงแรงเยอะกว่า นี่ฮะมันก็ต้องออกแรงขัดหน่อย อันนี้น่าจะเป็นยางพาราใช่ไหม FC ยางรองเท้าเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ผมต้องเพิ่มแฟบนะ
ไหนนี่แหละ
มันไม่ค่อยอยู่ มันไม่ค่อยออก
เยอะแล้วเนี่ย บอกกันหมด หาเขาอะ แล้วก็จะของโมไปกินมันไม่ใช่มันไปอ่ะเนี่ย นี่ก็ของกูนะของกูมันตัว ไม่ใช่ กินข้าวล็อกของตัวมัน แม่นามาจันก็
รองเท้าถ้าใส่ในเมืองแบบ
ไปโดน
พื้นปูนพื้นคอนกรีตมันไม่ค่อยเปื้อนหรอกครับ แต่ถ้าใส่แบบมีลูกรังหน้าฝนด้วยเละ
ตายแล้ว
โอ้โหกว่าจะขาวได้นะ FC นะครับต้องใช้พลัง
ก็คือ
นะครับต้องใช้พลัง
เอาที่เราเห็นลูกออกไปไป
โอ้ อันนี้มันเดี๋ยวไม่รู้กาวหรืออะไรสักอย่าง
มันเลยรักๆเอาไอ้ตัวนั้น โอ้ย ก็มีกัน มีตีเป็นหลัก เป็นหมดเลย
น่าจะเป็นกาวนะตัวนี้ กาวมันติด
รอยชัดไปถ่ายรูป
ช่วงไหนครับช่วงที่ผมเดินเหยียบพื้นนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นกาวบ้าง เห็นไหมครับ กลับมาใหม่นะครับ ก็อันนี้ซักแป๊บเดียว FC ส่วนอันนี้มันซักนานเพราะว่ามันเปื้อนเยอะ
แต่ที่นาบ้านเขาน่ะ
เดี๋ยวใส่แฟบอีกทีนึง นี่
ของน้ำนี่ของหลอนนะ
สายรองเท้าก็มันเป็นสีขาวนะครับมันก็จะเปื้อนง่ายแต่ว่า ขาวกับดำมันตัดกันเวลาที่แบบร้อยสายมันก็จะดูสวยครับ
เลย ไม่เคยให้สักบาท ไม่ได้ขอซื้อหาอะไรผมได้เลย ถ้าไม่โลภนะยันไม่ บ้านไม่รู้ว่าใครโลภยันไปเลย
เป็นไรเลยนะ
ฮะ
เป็นไรเลย
ของงาน
ที่รองเท้ามันเป็น เส้นๆนะซีมันก็ซักยากนิดนึง
ไม่จะตัดครบ
อันนี้ผมล้างแฟบออกก่อนเดี๋ยวค่อยล้างน้ำอีกทีหนึ่ง ครับ
คือวันเย็นไปแล้วไป
ทำไมมันเจ้าหน่อย เจ้าหน่อย
คน เราสองสอง
ไปห้องนึง
สองปี
ไป
ก่อนก็พอเรียนจะไป เอาคนตายมันตายเลยมันทำเจ้า
อันนี้ถ้าได้แปรงเล็กมันก็จะเข้าง่ายนะ แต่แปรงใหญ่ก็พอได้แต่มัน ไม่ทั่วถึง
ไอ้ที่เป็นอยู่คือที่ผม ที่บอกว่า ผมเล่น ที่ก็ให้ มันตายก็ไหน
เอาละเสร็จพิธีนะฮะ เหลือตากอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างอีกน้ำหนึ่ง
หรือว่าก็ เมียมันนะ
ก็เดี๋ยวจะล้างตรงนี้นะครับ
เดินได้ก็ไม่ติดตาย
แฟบไปก่อน
วันนี้หนู
เรามันได้ เหรอ แต่มันจะดีหูมา คนแก่
อันนี้น้ำมันมีขี้ผงอยู่นะครับ
เหรอ มันก็คือมันเลี้ยงแล้วไม่ใช่เลย ไม่จ้า
อันนี้เราจะเอาน้ำใส่ถังนะ แล้วก็เอารองเท้าจุ่มล้างๆครับ ถ้าเกิดเปิดใส่มันจะเปลือง
เขามาต้องตามทั้งโมงไปทั้งโมง โอ้ไม้ โอ้นัก ผมเลยก็เป็นหมู ไอ้ผมเลย
เดี๋ยวรองเท้าผมจะตากไว้บนหลังคา นะครับ ไม่หลังคาก็กองหินนะครับ เพราะว่า ถ้าห้อยไว้มันก็จะ ไม่น่าจะ แดดน่าจะถึงนะครับ
โทรมาโทรไปแล้ว ทำไม ถูกก็กูหนอเรื่องจริงนะ นึกคงมันเอง ไอ้นี่ไอ้หลังมันเลย ไอ้หลังมันแพ้รักไอ้ มันตรงไหม กูมันเกลียดไอ้ไข่เลยนะ กูนี่มันเกลียด ยัง ไง ไอ้นี่
นะครับ FC ครับ ก็ตอนนี้ก็ซักเสร็จแล้วครับ2คู่นะครับผมจะใส่เอาไว้ทำงานข่าวนะครับผม ส่วนสายนี้ก็จะ ตากที่ราวผ้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ